และส่งเสริมตามหลักคุณธรรม จริยธรรม และธรรมาภิบาล ร่วมเป็นกลไกในการสนับสนุนการดำเนินงานของกทจ. 2534 และที่แก้ไขเพิ่มเติม ฉบับที่ 7 พ.ศ. 2550 หากการดำเนินการสร้างเครือข่ายมีประสิทธิภาพและมีความเข้มแข็ง ก็จะทำให้การผลให้การบริหารประเทศเป็นไปตามหลักธรรมาภิบาล มีความโปร่งใส สัมฤทธิผล
ปฏิบัติและก็ส่งเสริมการปฏิบัติงานตามหลักคุณธรรมจริยธรรม และก็ธรรมาภิบาลเพื่อให้หน่วยงานของรัฐและก็เจ้าหน้าที่
ประกอบด้วยประธานกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัด ที่ปรึกษาคณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัด ในวันนี้ได้มีการถ่ายทอดเสียงผ่านทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดตรัง ซึ่งเป็นการบูรณาการผลการดำเนินงานของคณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดตรังด้วย บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว กระผมขอเรียนเชิญท่านรองผู้ชนของคณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดตรัง ประจำปี 2557 ต่อไปขอกราบเรียนเชิญครับ
ต่อเนื่องเราก็เลยมีการจัดสัมมนาเครือข่ายกทจ.ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งที่จังหวัดตรัง
นะครับ ได้ตั้งความหวังเอาไว้นะครับ จากการทุจริตคอร์รัปชัน แล้วก็เป็นไปตามขั้นตอนการปฏิบัติราชการ อย่างเช่น
ซึ่งมาจากส่วนกลางนะคะ แล้วกรรมการที่เหลือล่ะมาจากไหน กรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดเนี่ยมีภาคราชการอยู่แค่คนเดียวเท่านั้นเอง แล้วก็ไม่ใช่คนที่อยู่ในหมายหรือระเบียบรองรับหรือเปล่านะคะ ในกฎหมายรัฐธรรมนูญปี2
สำคัญกับการเข้ามามีส่วนร่วมของภาคประชาชน คณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดตรัง ประจำปี 2557 ในครั้งนี้ โดยมีวัตถุประสงค์ธรรมาภิบาลจังหวัดตรัง จังหวัด พ.ศ. 2552 และที่แก้ไขเพิ่มเติม
อะไรจริงๆแล้วเนี่ยเรามีวิดีทัศน์นะคะเล่าเรื่องให้ท่านฟังว่ากทจ.คืออะไรหลายๆหน่วยงานนะคะ ทีนี้เนี่ยในแผนการบริหารราชการแผ่นดินเนี่ยเราจะแบ่งการบริหารราชการออกเป็น3ส่วนด้วยกันก็คือราชการส่วน